คุณเอ็มปานิมปานิมปานิมลูกกวางบอกมาแล้วขอบคุณค่ะ นี่นะคะ นี่คือต้นโพที่เอ็มเคยถ่าย story ลงไงป้านิ่ม เนาะเอ็มให้ดูบรรยากาศเนาะ เอ็มให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน โอเคเอาวันนี้ดีกว่า มาแล้วมาแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยถึงบ้านลูกค้าแล้วทุกคน ดูนะคะ ดูบ้านเขา มันเลอยาวมาก นี่คือบ้านในตลาดเนาะยาวมาก ขอบคุณครับบ่าวรถ พี่ข้าวหอมขอบคุณค่ะร่มรื่นดีจังใช่ค่ะบ้านเขาอะเขาทำได้ร่มรื่นเดี๋ยวเอ็มจะพาทุกคนเข้าไปดูตรงนี้นะคะพระแม่ธรณีนะคะ อลังการมาก <laughs> ทุกคนจะคิดไหมคะว่าเราอยู่ในตลาดอะ คืออยู่ในตลาดจริงๆป้านิ่มนี่คือในตลาดนะคะแต่มีสวนปาล์มป้านิ่ม เนี่ยโอ้ยน้องหมาเห่าใหญ่เลย เนี่ยมีสวนปาล์มอ่ะป้านิ่มงงมาก ซึ่งเขาไม่สร้างตึกสร้างอะไรเลยนะเขาลงปาล์มอ่ะ ดูงงไหม งงมากๆ แม่ติ๊กแม่ติ๊กขอบคุณค่ะเลิฟ11ค่ะพี่ข้าวหอมบอกนะคะ นี่เลยนี่เลยทุกคนร่มรื่นมากบ้านเขา อันนี้ต้นโพเตรียมถ่ายลงสตอรี่วันนั้น ต้นใหญ่มาก นี่ ดูเขาเปิดเพลงดังด้วยนะไม่เป็นไรหรอกนะนิดเดียวเนาะ แต่เดี๋ยวเอ็มจะปิดเสียงนะคะทุกคน เอ็มจะปิดเสียงแล้วก็จะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ ปิดเสียงก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นไงมีเสียงเพลงอะไรเข้าไหมคะเมื่อกี้เอ็มปิดเสียงเพลงนะคะทุกคนข้าวหอมพี่ข้าวหอมขอบคุณมากพี่ปลา พี่ปลาขอบคุณมากเลย เอ็มมารอทำผมค่ะทุกคนมีเสียงอะไรเข้าไหมคะ <laughs> สวยงามป้านิ่มกรอบนะใช่ค่ะป้านิ่มสวยจริงๆบ้านนี้เขาสายบุญค่ะ สายบุญ นี่ต้นกล้วยต้นกล้วยออกแล้ว นี่คือต้นโพที่เอ็มถ่ายลงสตอรี่วันนั้นนะคะทุกคน สวยเนาะ ระหว่างรอเนาะน้องหมาเห่าเราใหญ่เลย <laughs> น้องหมาเห่าเอ็มใหญ่เลย อ๋อพอดีเอ็มมาแล้วทีนี้มันเชื่อมเกาะเข้า Wi-Fi เขาเชื่อมต่อเข้า Wi-Fi เพราะเอ็มเชื่อม Wi-Fi ไว้เอ็มลืมปิดของเอ็มเลยพี่ปลา <laughs> พอดีเอ็มมาแล้วเอ็มจะเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านพี่เขาไว้ไงทีนี้มันเข้า Wi-Fi พี่ปลาเป็นไงวันนี้พี่ปลาออกนอกสถานที่ไหมคะ มีเสียงไหมคะมีเสียงเข้าไหมเป็นเสียงบทสวดมนต์ค่ะ พี่ข้าวของบปาลีสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ19 ล้านดวงใจขอบคุณมากๆเลยครับ นี่นะคะทุกคนบรรยากาศเนาะในตัวเมืองไม่น่าเชื่อเราจะมีสวน นี่ถ้าไม่มีหมา3 ตัวนะเอ็มจะเดินเข้าไปในสวนปาล์มแล้วระหว่างรอพี่เขา <laughs> นะคะหอมบอกน้องนิด